ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาสอนในส่วนของการลงทอสถือมือซ้ายนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเราถือมือซ้ายใช่ไหมครับหรือว่ามือขวาเนี่ย มันจะให้แสงสว่างครับ สำหรับคนที่เล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยผมแนะนำครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เอาชีวิตรอดไปด้วย และก็การสู้ monster หรือว่ามือขวาใช้งานและมือซ้ายถือมือทอดไว้ประมาณนั้นครับ ครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้ description นะครับเมื่อทุกคนนะครับกดเข้าลิงก์มาแล้วใช่ไหม ลิงก์ของเขาเนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไอเทมต่างๆบล็อกไหนไอเทมนี้ทำอะไรครับประมาณนั้น ในส่วนของพวกม็อบนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีบ้างนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาใช่ไหมครับ มันจะเห็นลิงก์สองตัวนะสีเขียว กดลิงก์ข้างบนไป มันจะขึ้นว่ามันจะเป็นคุณเป็นบอทหรือเปล่า กดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด get download get download เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้น 2 ลิงก์ใช่ไหมครับ กดลิงก์แรกไปก่อน สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเราต้องลง 2 ลิงก์นะครับ ผม iOS 18 เนาะ ก็ ดาวน์โหลดประมาณนี้เลย บันทึกนะครับ กดบันทึก ทีนี้เนี่ยก็บันทึกไปยังแอปไฟล์ครับผม ทีนี้เนี่ยแต่ละคนนะครับ มันโฟลเดอร์แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันใช่ไหมให้เราไปตั้งต้นที่ในโฟนของฉันนะครับ นี่เลย ทีนี้เนี่ยโฟลเดอร์เกม Minecraft ครับ โฟลเดอร์เกม คอมโมแจง ทีนี้ฮะหาโฟลเดอร์ Resource Pack ถ้าไม่เจอสามารถ search ได้นะครับ ประมาณนี้ กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ Resource Pack แล้วก็บันทึกด้านขวาบน ทีนี้เนี่ยเราลงเสร็จแล้ว1ลิงก์ มาลงลิงก์ที่2นะครับ ก็คือตัวล่าง ลงเหมือนเดิมเลยครับ ลงให้เหมือนเดิม นะครับ กดบันทึก บันทึกไปยังแอปไฟล์ บันทึกไปยังแอปไฟล์ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราลง Resource Pack ไปเมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้ก็บันทึกได้เลยครับ ครับสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ ในส่วนของเจ้า map ตัวนี้ map ตัวนี้เนี่ยผมสร้างเอาไว้แล้ว ที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าคุณจะสร้าง map ไว้แล้ว หรือว่าสร้าง map ใหม่ อย่าลืมเปิดใช้สูตรแล้วก็ experiment นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลย อย่าลืมใส่ Resource Pack Resource Pack ผมใส่ไว้ประมาณนี้ครับ มีภาพสวยแล้วก็ถือท็อตประมาณนั้นเอง นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สูตรนะครับ อย่าลืมเปิดใช้สูตร และสูตรผมก็ตั้งค่าประมาณนี้แหละ Experiment หรือว่าการทดลองนะครับ ผมก็เปิดทั้งหมดเลย ครับสำหรับการรีวิวเนี่ยเมื่อทุกคนนะครับเข้ามาในตัวเกมแล้วเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมลงกับ ภาพสวยไว้นะครับ ซึ่งผมลงไว้ในช่องแล้วแหละ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นถือทอสมือซ้ายแล้วก็มือขวาเนี่ยมันให้แสงสว่าง เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะเอาสิ่งที่คิดว่า มันเกิดประกายไฟมันน่าจะสว่างอ่ะหยิบออกมานะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันลงได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะเอาไปใช้ Adapt หรือว่าเอาชีวิตรอดนะครับ ผมขอแนะนำ แล้วก็สำหรับคนที่ขอมานะครับ อาจจะช้านิดนึง เอาละคร่าวๆนะครับ ขอหยิบมาก่อนเนาะ มันก็จะมีท็อตประมาณนี้เลย เป็นท็อตธรรมดานะครับ ไอ้เจ้าท็อตธรรมดาเนี่ยสามารถถือ ในตอนกลางวันนะครับ มันจะแสงสว่างไม่พอเนาะ โดยทั่วไปแล้วอ่ะแสงสว่างท็อตมันจะไม่เท่าไหร่เอง แล้วก็พวกโคมไฟอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้แหละ มันจะไม่ค่อยแสงสว่าง มันจะไม่ปล่อยแสงสว่างมากพอ แสงสว่างมันลิบหรี่อ่ะ เดี๋ยวประมาณนั้นแหละ สำหรับกลางวันนะ แต่ว่าถ้าตอนกลางคืนก็น่าจะโอเคแหละ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะว่า ตัวไหนดี ไอ้ที่มันผมคิดว่าแสงสว่างให้มันให้แสงสว่างนะครับ ก็สำหรับคนที่ลองดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย แล้วไปลองแบบลองใช้ว่า อันนี้เกิดแสงสว่างครับ ก็อย่าลืมบอกกัน นะครับ คร่าวๆผมหยิบมาคร่าวๆเนาะประมาณนี้ ก็มีพวกท็อตนะพวกอะไรเงี้ย พวกโคมไฟ พวกท็อต ไอ้ท็อตสีฟ้าเนี่ยที่ผมถืออยู่เนี่ย มันสามารถไว้ในน้ำได้นะครับ โดยปกติแล้วท็อตทั่วไปมันวางในน้ำไม่ได้นะ แต่ว่าอันนี้ทำได้ก็โอเค นี่นะครับ มันก็จะมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับสว่างแบบ Night Vision ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงขนาดนั้น และเวลาตอนเราบินนะครับ แสงมันเนี่ย มันก็จะตามเราไปด้วย แต่ว่าบางครั้งนะครับ เมื่อเราบินเร็วเกิน แสงเนี่ยมันก็จะแบบ delay อะไรประมาณนี้ แต่ไม่มีปัญหาครับ ถ้าคนไปเอาชีวิตรอด มันก็ ไม่ได้บินอยู่แล้วนะสำหรับคนเอาชีวิตรอดนะ ก็ไอ้เจ้าเทียนอันนี้ไม่เกิดแสงสว่าง โคมไฟ และที่สำคัญนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ย เมื่อเราถือใช่ไหมครับ มันจะเกิดแสงสว่าง อ้าว ไอ้นั้นตอนนั้นบั๊ก นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ มันบางทีมันก็ลงทับกันแล้วมันก็อาจจะบั๊กอะไรประมาณนี้ครับ ไอ้สำหรับพวกไอเทมที่มันถือแล้วให้แสงสว่างครับ เมื่อเรา drop ของมาแล้วใช่ไหมล่ะ มันก็จะเป็นแบบ จะพูดไงดีอะ drop ไปปุ๊บ มันก็ยังเนี่ยเปล่งแสงอยู่นะครับ ก็ถามว่าเป็นข้อดีไหมล่ะ ก็น่าจะดีแหละมั้ง แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผมเป็นหรือเปล่านะ ตอนที่ผมลงไอ้เจ้าตัว ไอ้ตัดไม้ทีเดียวอะแล้วไปใช้แบบตัดต้นไม้แบบโอ้โหที่มันติดติดต้นโอ๊กแบบสูง10 บล็อกอย่างเงี้ย ผมจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะ ต้นโอ๊ก10กว่าบล็อกโอ้โห แล้วมันอยู่ติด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 กันอะแล้วตัดไม้ทีเดียวเรียบร้อยเครื่องผมแหลกเลย แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเครื่องผมเก่าแล้วเนาะ นี่ เจ้าตัวไอ้ท็อตที่มันวางใต้น้ำได้แจ๋วนะครับ นี่ โอเค ก็ให้แสงสว่างนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้เนี่ยผมแนะนำว่าทำฟาร์มได้เลยนะฟาร์มใต้น้ำนะครับโดยที่ว่า ไม่ต้องใช้ Night Vision นะครับสำหรับคนที่เอาชีวิตรอดจริงๆ ผมว่าดีนะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยแสงสว่างนะครับ มันรองรับตั้งแต่เวอร์ชันผมจำไม่ได้แล้วคลิปแรกเมื่อประมาณปีที่แหละปีหนึ่งอะคลิปที่ผมลงไปครั้งที่แล้ว และทีนี้เนี่ย ผมไม่ได้อัปเดตเลยก็คือแบบไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาแจกมันเลย คลิปนี้ผมก็เลยมารีวิวแล้วก็แจกให้ท่านผู้ชมเอาไปใช้กันครับรองรับในเวอร์ชัน 1.21.44 นะครับ iOS Android โหลดได้ สำหรับคนที่ใช้ iOS ผมได้สอนไว้คลิปไว้ข้างต้นแล้วครับวิธีการดาวน์โหลดอะไรให้เรียบร้อย และในส่วนของ Android ผมทิ้งลิงก์ไว้ Android ก็คือเอาลิงก์ผมไปดาวน์โหลดแล้วก็ลงวิธีลงของ Android เนี่ยใน YouTube เยอะแยะมากเลยครับสำหรับคนที่ลงไม่เป็นสามารถค้นหาได้เลยวิธีการลง Resource Pack เดี๋ยวเขาก็จะมีคลิปมาให้ Resource Pack มันลงเหมือนกันเลยครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ มีอะไรเอ้ยบล็อกแมกมา โคมไฟฟักทองไอ้ครั้งที่แล้วครับผมไปอ่านคอมเมนต์มามีน้องบอกว่าโคมไฟฟักทองเนี่ยมันไม่เรืองแสงแต่ณปัจจุบันณตอนนี้ครับที่อัดคลิปเนาะมันยังเรืองแสงอยู่นะครับ ปรับเป็นตอนเช้า ก็ตามสไตล์ครับท็อต ตอนเช้ามันก็จะไม่มีค่อยแสงสว่างนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยการรีวิวก็จะมีประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้รีวิวอยากจะให้ ลงตัวไหนถ้ามีนะก็จะหามาให้ครับแต่ว่าถ้าอยากให้รีวิว อะไรอย่างเงี้ยครับทักมาในเพจได้เลยหรือทิ้งลิงก์ทิ้งข้อความอะไรไว้ครับเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับ ครับสำหรับคนที่ทักมาในเพจแล้วผมตอบช้านิดนึงต้องขออภัยนะครับเนื่องจากว่าผมนะครับก็ติดเรียนเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตอบนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม